สามารถ support JBine Channel ได้แล้ววันนี้โดยการกดสมาชิกตรงนี้ค่ะ สามารถที่จะสมัครได้เลยในรูปแบบไหน และมีสิทธิพิเศษแตกต่างกันไปค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางเลยก็คือ กดไปที่คลิป จากนั้นมาตรงที่ 3 จุดนะคะ กดตรงที่ขอบคุณ เป็นการสนับสนุนนะคะ เพื่อให้เรานะคะเติบโตและพัฒนาไปด้วยกันค่ะ หลังเที่ยงคืนมา หมวกปีกจอมมาร vs หมวกปีกนางฟ้า อุ้ย อารมณ์เหมือนปีกค้างคาวเลยอะทุกคน โอ้ยดูดิ มีหัวน้องแมว แล้วก็ไอ้นี่ด้วยนะ มาใหม่ด้วยนะ รางวัลลับนะคะ มีหัวขาวมงกุฎด้วยนะคะทุกคน โอ้ยทำไมมีแต่ของน่ารัก มีแต่ของแบบ เฮ้ย กิจกรรมนี้มันน่าเอาทั้งหมดเลยนะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในตัวเกมกันเลยดีกว่าค่ะ
Ay, ay, ay. I'ma lock out, I'ma go low with a foe, I'ma pop out, mem go low to the floor with my Glock out. Don't you
ฮัลโหลต้องกราบ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JBine Channel ครับ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในกิจกรรมนะคะของเกม Garena Free Fire นะคะ เช่นเก่าเช่นเดิมครับ วันนี้มีกิจกรรมมาใหม่ทุกคนน่าจะเห็นการที่ปกคลิปกันไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาดูรูปแบบกันดีกว่านะคะ ว่ากิจกรรมที่มาใหม่นี้ จะมาในรูปแบบไหน ได้ง่ายได้ยากก็ต้องไปดูด้วยกันนี่แหละค่ะ เพราะว่าเจ๊ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ร้านค้าปะไม่น่าจะใช่นะ ไปที่กิจกรรมเลยดีกว่า Lucky Royale ไหม โอ้มาในตู้ Lucky Royale ค่ะทุกคน ว้าว ดวง 30% โอ้ยมีโอกาสดวงด้วยนะ ดูของรางวัลด้วย วิ นี่มันจุดสุ่มรวมคอลเลกชันนะคะ ที่เจ๊ยังไม่มีเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคนวิแล้วมีแต่หัวน่ารักทั้งนั้นเลย มีทั้งแบบโอ้ที่ผ่านมา มีโคอาล่าด้วย แต่ที่แน่ๆนี่เลยทุกคน ใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายด้วยหรือเปล่าอ๋อใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายด้วยนะคะทุกคน อุ้ยอุ้ยน่ารักจังเลยชอบหัวแมวว่ะ จะเอาหัวแมวแล้วก็เอาพวกนี้นะ ไม่รู้จะสุ่มได้หรือเปล่านะคะ และต้องดู แลกเปลี่ยนค่ะ นี่เลยจ้า ของรางวัลต่างๆนะคะ ที่เราจะสุ่ม ถ้าเราสุ่มออกก็ดีไปอย่างแต่ถ้าเราสุ่มไม่ออกนะคะ ก็จะทำการนี่เลยค่ะ ใช้โทเค็นในการแลกนะคะ แต่ละอย่างก็ราคาจะประมาณนี้นะคะ งั้นเราสุ่มกันเลยนะคะ เริ่มต้นที่80เพชรนะคะ โอ้ย สุ่มต่อเลยค่ะ น่าจะได้ยากอยู่เหมือนกันนะคะ สุดยอดไปเลยมาหนึ่งหัว หัวช้างนะคะที่เจไม่มีโอเค ได้อยู่ อย่างน้อยก็มีของที่เราไม่มีนะคะโผล่มาให้เรานะคะ โอเคจะเป็นแบบหลายชั่วโมงก็มีค่ะ สุดยอดไปเลยมาอีกหนึ่งนะคะโอเค โอ้ มาต่อค่ะ สุดยอดไปเลยมาอีกหนึ่งครับโอเคอันนี้น่าจะออกง่ายอยู่นะคะแต่ตอนนี้โทเค็นเจแบบไม่ได้เลยนะ มันมีโทเค็นให้แลกอยู่ปะเนี่ย ถามจริงโอ้ย แต่สุ่มคือยากมากเลยนะ สุดยอดไปเลยอันนี้ก็น่ารักสวยถูกใจเฮ้ย อ๋อได้ของรางวัลซ้ำนะ โอเคสุ่มต่อค่ะ โอ้สุดยอดไปเลยมาแล้ว อะไร อะไร นกเหรอ ไม่เอาไปสนเราไม่อยากได้สุ่มต่อไป เฮ้อเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ได้ปะวะ ไม่ได้ดิ ฮะ อันนี้เราสุ่มมาได้3โทเค็นแล้วเหรอ ว้าว เพิ่งรู้ว่าเราได้แล้ว3โทเค็น โอเค ยังของที่ไม่ได้ก็อีกเยอะนะคะสุ่มต่อค่ะ สุ่มรัวๆค่ะเราอยากได้ของรางวัลเยอะอยู่ สุดยอดมาแล้วหนึ่ง เฮ้ยทุกคน เจ๊สุ่มได้หัวนางฟ้า โอเค สวย จัดไปค่ะ ของแรมาแล้วหนึ่งของใหม่นะคะมาแล้วหนึ่งนะ โอ้เป็นแบบเช่า3โทเค็นอยู่เลย สุดยอดไปเลย หัวเจ้าชายกบว่ะ โอเค ต่อไป และต่อไป และต่อไป หุยยากเหมือนกันนะเนี่ย สุดยอดไปเลย เยอะๆ ตอนนี้สุ่มรัวๆจัดได้5โทเค็นแล้วเหรอ5โทเค็นแล้วนะคะ เราต้องเอาหัวราชานะคะ6โทเค็น หัวราชา อ่ะ สุ่มไปอีก สุดยอดไปเลยมาอีกหนึ่ง หัวโคอาล่า โหเอ้ย8แล้วค่ะ ประมาณใช้ประมาณ12อันแล้วกัน มาแล้วมาแล้ว โอ้โห หัวไก่ โอ้ยได้ซ้ำ ตกลงค่ะ9แล้ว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  สุ่มเพลินจัดทุกคน เดี๋ยว10 10 10แล้ว10แล้ว10แล้ว11นะคะ และอีกหนึ่งหัว อีกหนึ่งโทเค็น อุ้ย เบิ้ลมา2เลยเว้ยเฮ้ย โอเค งั้นพี่ทำการแลกเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวนะ เราสุ่มเพลินไปหรือเปล่าวะ อันนี้คือรางวัลลับที่เราได้เลยใช่ไหม แล้วที่เราสุ่มไปก็คือทิ้งฟรี Oh my god แลกไปเลยค่ะ ตกลง หัวนี้หัวแมว เราอยากได้หัวเหมียว แลก ตกลงร้านนี้ใช่ไหมที่มาใหม่ เป็นคาปิบาร่าปะ หน้าเหมือนคาปิบาร่าเลย โอ้โห ว้าสุ่มเพลิน หมดไปซะเยอะเลย เนี่ย ถูกต้องที่สุดเลย ทุกคนดูหัวสิ นี่คือเซตปีกทั้งหมดที่พี่ใส่นะเนี่ย หัวมีปีกนางฟ้า กระเป๋าเป็นปีก กางเกงปีกนกสีขาว เข้ากันเด้โคตรเท่ โหสุ่มไปเยอะแล้วเนี่ย มีแต่กิจกรรมใช้เพชรเยอะๆทั้งนั้นเลย เอาเป็นว่านะคะ คลิปนี้ใครที่ชื่นชอบนะคะ ใครที่อยากให้กำลังใจเจ้ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเจลิปินด้วยนะครับ ใครที่อยากรู้ว่าใช้เพชรหมดเท่าไหร่ลองเอาไปลบไปหาดูนะคะ ลองตอบคำถามพี่หน่อยสิว่าคลิปนี้พี่หมดเท่าไหร่ แล้วน้องๆเองก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยละกันว่าออกเท่าไหร่ออกเยอะกว่าพี่ไหมหรือออกน้อยกว่าพี่ อันนี้พี่ก็ไม่รู้นะ บางที rate อาจจะล็อกหรืออาจจะไม่เท่ากันเป็นการสุ่มไปนะคะ นี่หนึ่งที จากลากันด้วยท่าปักธงเลยครับทุกคน ปึ้ง bye bye ครับ